Carsideteam คลิปวันนี้เรามารีวิวรถคันแรกของปี สองพันยี่สิบสอง ครับ กับ Mercedes-Benz E-Class E สองร้อย Cabriolet กับรถเปิดประทุนเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร มาดูกันว่ามีอะไรที่ผมชอบและมีอะไรที่ขัดใจกันบ้าง ได้เวลาปลดล็อกรถ ไปลองขับกันครับ พูดถึงเรื่องขุมพลังของ Mercedes-Benz E สองร้อย Cabriolet กันก่อนเลยนะครับ ที่อยู่ตรงข้างๆผมนี้คือเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร รหัส เอ็ม สองหกสี่ ครับ ที่บรรจุกระบอกสูบเพียง สี่ สูบเท่านั้น และแน่นอนว่ามันเพิ่มพละกำลังด้วยเทอร์โบ รีดพละกำลังได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ ไนน์ จี Tronic เก้า จังหวะนั่นเอง ถ้าเกิดจะว่ากันจริงๆแล้วเนี่ย เครื่องยนต์เบนซินแบบเพียวๆของ Mercedes-Benz ตอนนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง ก็มี A-Class จี แอล เอ จี แอล บี และยังมีในตระกูลของ เอ เอ็ม จี ด้วย เมื่อคุณจ่ายเงิน ห้าล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น บาท แต่อันนี้คือเป็นตัวปกติ ส่วนรุ่นที่เราเอามารีวิวเนี่ยคือเป็นตัว Night Package ครับ ซึ่งชุดแต่งตัวนี้จะมีราคาอยู่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาท รวมกับค่าตัวรถแล้วจะอยู่ที่ ห้าล้านสี่แสนหนึ่งหมื่น บาท สิ่งที่จะแตกต่างจากตัวรุ่นปกติมีอะไรบ้าง ก็กระจังหน้าเป็นแบบ Diamond Radiator Grille นะครับ ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลยนะครับ แล้วก็มีชุดแต่ง เอ เอ็ม จี ที่ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนไฟหน้าก็เป็น Multi Beam แอล อี ดี ที่จะฝังตัวไฟ แอล อี ดี ขนาดเล็กเนี่ย แปดสิบสี่ ดวง ซึ่งข้อดีของมันคือกรณีที่คุณใช้โหมด Auto High Beam หรือไฟสูงเนี่ย มันก็จะหลบสิ่งกีดขวางทั้งคน วัตถุและรถยนต์ ซึ่งอันนี้เป็นความชาญฉลาดของไฟหน้า Mercedes-Benz เลยก็ว่าได้ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของ Multi Beam แอล อี ดี คันนี้เลยก็ว่าได้ครับ ในส่วนของตัว Night Package เนี่ยที่จะต่างเลยก็คือล้อ ถ้าเป็นรุ่นปกติเนี่ยจะได้ล้อขนาด สิบเก้า นิ้ว แต่ถ้าเป็นรุ่น Night Package ก็คือถ้าเกิดคุณติ๊กเอา Night Package เพิ่มเนี่ย ก็จะได้ล้อขนาด ยี่สิบ นิ้ว ซึ่งตัวล้อตัวนี้เนี่ยด้านหน้าจะต่างกันนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะได้ สองสามห้าทับสามห้า อาร์ ยี่สิบ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะแตกต่างกัน ก็จะเป็น สองเจ็ดห้าทับสามสิบ อาร์ ยี่สิบ ในเรื่องของหน้ายางเนี่ยจะกว้างกว่านะครับ แล้วก็แก้มยางเนี่ยต้องใช้คำว่าหนากว่าเล็กน้อย ต้องใช้คำนี้ ในส่วนของเส้นสายด้านข้างจะมีความคล้ายๆกับ ถ้าจะพูดว่ามันคล้ายกับ E Coupe ไหมก็ใช่นะครับ ก็มีความคล้ายคลึงกันเลยก็ได้ แต่ว่าที่แตกต่างเลยก็แน่นอนครับหลังคา ตัวนี้เป็นหลังคาผ้าใบซึ่งสามารถเลือกสีได้นะครับ โดยตัว e สองร้อย Cabriolet เนี่ยก็จะสามารถเปิดหลังคาได้นะครับ ทั้งคุณจะกดปุ่มที่กลางคอนโซลในรถ หรือคุณจะสั่งการผ่านกุญแจได้ เพียงแค่คุณกดตรงรูปปลดล็อกค้างไว้ ยี่สิบ วินาทีครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว โดยการเปิดประทุนดังกล่าวนะครับ ถ้าเกิดคุณขับรถและอยากจะโชว์ความเท่ ความเก๋ๆชิคๆแล้วแล้วก็คุณต้องใช้ความเร็วไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จึงจะสามารถเปิดประทุนรถคันนี้ได้อย่างสบายใจ ส่วนด้านท้ายนะครับจะมีความคล้ายกับตัว e สองร้อย Coupe นะครับ ก็ไม่ว่าจะไฟท้าย ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี เหมือนกัน แล้วก็การเปิดฝาท้ายก็จะเป็นในลักษณะก็คือคุณก็จิ้มตรงนี้ไปเลยครับ มันก็จะเปิดให้โดยอัตโนมัติ แต่ว่าคันนี้ ปิดก็เป็นปิดอัตโนมือนะครับ นี่อย่างนี้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราอยากจะบอกก็คือว่าคันนี้จะมีกล้องกล้องหลังซ่อนอยู่ตรงนี้อยากให้ดู ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดคุณเข้าเกียร์ R มันก็จะเด้งโดยอัตโนมัตินะครับ อ่าส่วนฝาถังน้ำมันก็อยู่ด้าน ขวามือนะครับ แล้วก็มาตรฐานเรื่องของลมยางนะครับ อันนี้คือต้องบอกไว้ก่อนว่าเวลาเรา test เนี่ย เราจะอิงในเรื่องของมาตรฐานโรงงานเป็นหลักนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วล้อขนาด ยี่สิบ เนี่ยถ้านั่งสองคนคุณต้องเติมกัน สามสิบห้า โอ้โห เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ภายในห้องโดยสารของ Mercedes-Benz E-Class e สองร้อย Cabriolet ต้องบอกว่าถ้าจะใช้คำว่ามันมีความยก layout มาจากตัว E-Class รุ่นปกติ ก็จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ แต่ก็จะมีบาง detail ที่ปรับให้แตกต่างกันเล็กน้อย ทั้งในเรื่องของ trim การตกแต่ง และรวมไปถึงฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆนะครับ จอตัวนี้เนี่ยจะเป็นขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ ซึ่งก็ยาวๆเลยนะครับ กินการแสดงผลทั้งในส่วนของตรงกลางแล้วก็ผู้ขับขี่นะครับ ตรงผู้ขับขี่ก็จะเป็น แอล ซี ดี นะครับ ซึ่งสามารถควบคุมได้ แล้วก็พวงมาลัยตัวนี้เนี่ย เนื่องจากมันเป็นตัว เอ เอ็ม จี มันก็จะเป็นลายที่แตกต่างจากตัวปกตินะ แล้วก็ปรับทิศทางได้ สี่ ทิศทางนะครับ สูงต่ำ แล้วก็เป็นแบบไฟฟ้าด้วย ส่วนตัวเมนูต่างๆเนี่ย การใช้งานต่างๆ ก็ มีความใช้งานง่ายเหมือนเดิมนะครับ คืออะไรก็ตามที่คุณพบใน E-Class ตัวปกติ คุณจะเจอได้ใน E-Class Cabriolet เหมือนกัน ตัวเครื่องเสียงเหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็น เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ ในเวอร์ชันยังไม่ใช่ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เวอร์ชันเจ็ด นะ อันนี้ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดของรถ Mercedes-Benz ที่จำหน่ายในบ้านเรา ซึ่งอันเนี้ยรองรับการ touch screen นะครับ ไถได้เลย หรือแม้กระทั่งคุณจะควบคุมบน trackpad ตรงนี้ แต่ต้องบอกก่อนว่า trackpad ตัวเนี้ยมันจะไม่ได้เหมือน trackpad ใน e-class ที่จำหน่ายในบ้านเรานะ ที่แบบเป็น track แบบ touch touchpad อันนี้ยังคงเป็นในลักษณะเป็นแบบ scroll อยู่นะครับ การควบคุมต่างๆ ยังเป็น สอง แบบอยู่ก็คือลูกกลิ้ง หรือแม้กระทั่งการ touch ตรงนี้นะรองรับทาง Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ แล้วก็ตัว ตูดชาร์จไฟตัวเนี้ยก็เวลาถ้าคุณจะใช้แนะนำว่าให้เป็น Type C นะครับ ตัวนี้มันไม่ได้เป็น Type A นะ ก็เป็น ลูกเล่นยุคใหม่ของรถสมัยนี้แล้วนะครับ ตัวนี้มี Wireless Charge ด้วยนะครับ ส่วนวัสดุต่างๆเนี่ยก็จะเป็นหนังนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยก็ทรงเป็นแบบ Racing เอาจริงๆแล้วต้องบอกว่าผมลองนั่งแล้วได้ลองขับเนี่ยรู้สึกว่ามันก็กระชับนะ มันก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบ ขับนานๆแล้วรู้สึกปวดเมื่อย ก็คือขับได้สบายนะ แล้วก็ตัวเครื่องเสียงตัวนี้ก็เป็นแบบ Burmester ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้มันจะอยู่ที่แพ็กเกจนะ ถ้าบางคนอยากจะได้เครื่องเสียงธรรมดาปกติก็ทำได้ แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากได้ มิติเสียงที่ดีแล้วก็เก็บรายละเอียดได้แน่นก็ Burmester ก็ได้นะครับ ส่วนสิ่งที่มันจะหายไปผมว่าคงจะเป็นในเรื่องของตัวนาฬิกา ซึ่งถ้าเป็น Mercedes-Benz รุ่นอื่นๆ มันก็จะมีวงนาฬิกาตรงกลางถูกไหมครับ แต่อันเนี้ยวงนาฬิกาหายไปก็ก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะ มันก็เป็นเอกลักษณ์ของเขา แต่แน่นอนว่า e สองร้อย Cabriolet มันก็เน้นในเรื่องของความสปอร์ตอยู่ ส่วนเบาะต้องบอกว่า เป็นแบบปรับไฟฟ้าทั้งคู่ และมี Memory Seat ให้ถึง สาม ตำแหน่งด้วยกัน ซึ่งถือว่า เอ้ย ในรถระดับนี้ถือว่าให้เยอะอยู่เหมือนกันนะ มาดูเบาะหลังซะหน่อย โอ้ย ผมใช้คำนี้ดีกว่า ต้องบอกว่าพื้นที่ของมันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้กว้างนะ เพราะว่าหนึ่งมันต้องเผื่อพื้นที่ในเรื่องของการเก็บหลังคานะครับ ดังนั้น ในเรื่องของความสบายนะครับ แบบนอนนั่ง เอ็น เอ เนี่ย คันนี้อาจจะไม่ได้เยอะนะฮะ ดังนั้นถ้าเกิดคุณไปรับเพื่อนๆกินข้าวในกรุงเทพในระยะทางใกล้ๆ ไอเนี้ยยังพอได้ แต่ถ้าเกิดให้ขับจากกรุงเทพไปบางแสนเนี่ยและนั่งหลังเนี่ย อันเนี้ยก็ไม่ไหวจริงๆนะ มันแคบไป อืม แต่ด้วยสไตล์รถเนาะ คุณต้องต้องรับให้ได้ว่ามันคือสไตล์รถ cabriolet นั่นเองครับ ในเมื่อเราพูดถึงตัวรถทั้งภายนอกภายในเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้เวลา ไปลองขับกัน ไม่รอช้าขึ้นรถ แล้วเดี๋ยวผมพาไปลองขับกันครับ เหมือนจังหวะที่ผมเห็นเนี่ยประมาณแบบพ้น สองพัน รอบนี่คือเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย โอ้โห ไปอย่างรวดเร็ว โอเค ถอดก่อน เข้าสู่ chicane ครับ ดูในเรื่องของการถ่ายเทน้ำหนักเข้าที่ร้อยสามสองหนึ่งปึ๊บ ว้าว ว้าว โอ้ย ใช้คำว่าจังหวะโค้งตะกี้นี่คือแบบหักซ้ายนี่มันรู้สึกเลยว่ามันจะมีความยุบนุ่มนุ่มนุ่มนวลนวล แต่พอหักขวาเนี่ยมันมันแบบ ตึง คือ เฮ้ยมัน work เว้ย มันเว้ย มันแท้แม่หลาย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  โอ้โหย <laughs> อ้ายเครียดๆจากงานเนี่ยพอได้ขับคันนี้แล้วก็รู้สึกหายเครียดนะ หายเครียดหายเครียด โอ้โห
ยอมรับว่าพละกำลังของเครื่องยนต์บล็อก เอ็ม สองหกสี่ สอง ลิตรติดเทอร์โบ ที่ปล่อยพลังมาได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า ดูตัวเลขแล้วเหมือนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่เอาเข้าจริงแล้วอัตราเร่งทำได้เร็ว กำลังเครื่องไหล และทันเท้ามากๆ แม้อาจไม่ดุดันเท่าบล็อก เอ เอ็ม จี แต่ความบันเทิงที่ให้นั้นถือว่าไม่แพ้กันเลยครับ อาจจะเด่นกว่าก็คือค่าน้ำมันที่เป็นมิตรมากๆ เราได้ลองจับเวลาอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเราขึ้นตารางแสดงให้ทุกท่านได้เห็นกันแล้วนะครับ ส่วนอัตราการกินน้ำมัน หากวิ่งตามมาตรฐานของ Carsideteam ใช้ความเร็ว หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลมยางตามมาตรฐานโรงงาน ตัวเลขออกมาอยู่ที่ สิบห้าจุดแปดศูนย์ กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนการใช้งานจริงตลอด ห้า วัน วิ่งกันประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย กิโลเมตร อัตราการกินน้ำมันจะอยู่ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตรครับ ดังนั้นหากใช้งานในเมืองไปหาเพื่อนแบบชิคๆเก๋ๆ เปิดหลังคารับลมหนาวที่ไม่มีอยู่จริง หรือวิ่งทางไกลไปรับลมแดดที่ชายหาดก็สามารถทำได้ครับ ด้านการขับขี่ พวงมาลัยคันนี้มีน้ำหนักที่หนืด ตึงมือกำลังดี ใช้แรงไม่มาก วงเลี้ยวหักไม่เยอะ ไปตามที่คุณต้องการได้ แทบจะเป็นพวงมาลัยที่ friendly กับผู้ใช้ทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะชาย หญิง หรือเพื่อนชาว แอล จี บี ที คิว พลัส ก็คุมรถคันนี้ได้ง่ายครับ ขณะที่เบรกทำงานผ่านดิสเบรก สี่ ล้อ พร้อมระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ขณะที่ตัวแป้นไม่ว่าจะขับเร็ว หรือคลานเมื่อรถติด ก็ยังคงความนุ่มนวล แต่ทำงานเร็วเหมือนเดิม ระยะการกดไม่ลึกและไม่ตื้นเกินไป ใช้เวลาปรับตัวไม่นาน ก็ใช้คล่องตัวแล้วครับ ด้านช่วงล่าง หากวิ่งช้าๆ เจอฝาท่อ หรือผิวถนนดาวอังคาร ก็สามารถเก็บได้อย่างนุ่มนวล ในขณะที่ความเร็วสูง ก็สามารถยัดโค้งได้อย่างมั่นใจ ไม่มีหลุด แถมมุดสนุกด้วย เพราะช่วงล่างคันนี้เป็นแบบ Agility Control ที่มาพร้อมกับการปรับแรงดันน้ำมันในกระบอกโช้คตามความเร็ว จึงทำให้การซับแรงสะเทือนรับมือได้ทุกสภาพถนน นอกจากนี้ยังได้ลดความสูงลงจากรุ่นปกติ สิบห้า มิลลิเมตร จึงทำให้ e200 Cabriolet ขับสนุก มุดฉลุย และใช้งานได้ทุกโอกาส
คืองี้เหตุผลที่คุณจะซื้อตัว e200 Cabriolet มาจอดไว้ในโรงรถของคุณเนี่ย ผมว่าเหตุผลหนึ่งที่มันน่าจะเป็นเหตุผลที่ <laughs> คนเล่นรถน่าจะสนใจคือ
ช่วง ห้า วันของการทำงานหรืออาจจะมากกว่านั้นนะสำหรับใครบางคน เครียดมากๆ เครียดแบบไม่รู้จะทำยังไง การขับรถวนสักที่หนึ่งมันก็ช่วยทำให้คุณนั้นคลายเครียดได้ และการที่คุณได้รถเปิดประทุนมันก็สามารถทำแบบนี้ได้ ใช่ครับ มันก็คือเราสามารถเปิดประทุนแล้ว เราขับคันนี้ เพื่อระบายความรู้สึก ระบายความเครียด มือรับลมแบบนี้ได้ เปลี่ยนเลนที่ร้อยสามสองหนึ่ง ว้าว ดีว่ะสามสองหนึ่ง ว้าว ชอบบูทแบบนี้ ชอบสุดๆ แต่จะดีกว่านี้ถ้า ช่วงที่เราเปิดหลังคานั้นเป็นช่วงหน้าหนาวและ พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่เยอะเท่าทุกวันนี้ โอ้ยแสบจมูกโว้ย หากจะให้สรุปสำหรับ Mercedes-Benz E-Class e สองร้อย Cabriolet นะครับ สิ่งที่ผมได้ใช้ชีวิตกับเจ้าคันนี้เป็นเวลา ห้า วันนะครับ ก็ตอบได้เลยว่ามันมีทั้งจุดที่ผมชอบและจุดที่ใช้คำว่าขัดใจ เอาจุดที่ผมชอบก่อน ผมว่าเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบและเกียร์อัตโนมัติ เก้า จังหวะเนี่ยมันทำงานได้อย่าง ราบรื่นและเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลย ถ้าจะพูดแบบว่าภาษาง่ายๆเลย คือเครื่องเนี่ย สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบตัวนี้เนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า เมื่อดูแรงม้าแล้วก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมมันไม่ได้แตะ สองร้อย หรืออะไรยังไง แต่ก็ต้องบอกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้ากับการใช้งานทั่วๆไปเนี่ย ถือว่าเหลือเฟือแล้วนะ เอาเข้าจริงๆ ความแรงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แรงปูดปาดมากถึงขั้นแบบหลังติดเบาะ แต่ว่าสิ่งที่ให้ได้เลยก็คือความสนุกและการตอบสนองในเรื่องของอัตราเร่งที่ทันใจ นะครับ เกียร์ก็ถือว่าทำได้ดี ไม่ว่าคุณจะขับธรรมดาหรือคุณต้องการเล่น paddle shift มันก็ตอบสนองได้ไวเช่นเดียวกัน ข้อต่อมาที่ชอบเลยก็คือ handling ซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดเด่นของ Mercedes-Benz อีกแล้วนะครับ คือ handling คันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันมุดสนุกเว้ย คือเราเห็นทรงรถมันดูยาวและดูใหญ่ และเบาะเตี้ยอีก กลัวมันจะขับยาก แต่พอขับไปขับมาเฮ้ยมันขับง่ายเว้ย ขับสนุกเว้ย มันเป็นจุดที่ผมชอบสำหรับคันนี้ ช่วงล่างนะ คือผมกังวลใจว่าพอมันเป็นขับเคลื่อนล้อหลัง แล้วใส่ยางตั้ง ยี่สิบ นิ้ว มันจะแข็งไหมวะ ปรากฏว่ามันก็มีความนุ่มสบายให้สัมผัสได้อยู่นะครับ แต่สิ่งที่ขัดใจเลย ขัดใจและเป็นจุดที่คุณจะต้องรับให้ได้เมื่อคุณจ่ายเงินไปตั้ง ห้า ล้านกว่าบาทนะครับ เพื่อเอา cabriolet คันนี้ไปจอดในโรงรถบ้านคุณ อย่างแรกเลยคือช่วงล่างครับ ที่ต้องบอกว่ามันจะมีความแข็งให้คุณรู้สึก เหตุผลที่บอกว่ามันมีความแข็งเพราะว่า ตัว
ยางมันใช้ run flat ดังนั้นมันจะมีความแข็งให้รู้สึกได้อยู่นะครับ ข้อที่สองเลยคือเบาะหลัง ถ้าคุณต้องการความสบายนะครับ คุณอาจจะต้องประหยัดงบไปเล่น e-class ตัวซีดาน หรืออาจจะเป็น e coupe ก็ได้ ซึ่ง e coupe เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะมาลองรีวิวอีกครั้งหนึ่ง แต่แน่นอนว่าถ้าคุณจะเอาความสบายมาเทียบกับ e-class อันนี้มันก็ไม่ได้นะ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องรับให้ได้สำหรับ Mercedes-Benz E-Class e สองร้อย Cabriolet แต่ทั้งนี้มันจะถูกใจคุณหรือเปล่า ต้องไปลองขับด้วยตัวคุณเองที่โชว์รูม Mercedes-Benz ผู้แทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการทั่วประเทศครับ และจะได้รู้ว่ารถที่เรารีวิวนั้นมันใช่สำหรับคุณหรือเปล่า นี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปรีวิวนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องทางของ Carsideteam นะครับ Search Carsideteam ทุกแพลตฟอร์ม แล้วเรื่องรถจะอรรถรสมากยิ่งขึ้นครับ และเจอกันใหม่ในการรีวิวรถครั้งต่อไป